สวัสดีครับ วันนี้ จะมาคุยเรื่อง แอร์นะครับ ตอนนี้ก็หน้าร้อนนะ รถบางท่านนะอาจจะมีปัญหานะครับ ของผม เป็น Honda City 03 นะฮะ ก็เกี่ยวกับระบบแอร์ก็ เริ่มมีปัญหาแล้วนะ แต่จากที่ ตรวจสอบนะก็ สาเหตุคือน้ำยาแอร์ ไม่เต็มนะครับ คือมี รอยรั่ว ในระบบแอร์นะครับ นะ ก็ นะครับ เป็นท่อนี้นะ ทำให้น้ำยาแอร์รั่ว นะ น้ำยาแอร์พร่องไปนะครับ แล้วก็สาเหตุหลาย ๆ อย่างนะ บางท่านอาจจะเจอ คนละจุดก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เคยเป็นนะ ตัวนี้ จะเป็น รีเลย์นะฮะ ตัดต่อวงจร พัดลมแอร์ ตัวนี้ถ้าไม่มี แอร์ก็ไม่ทำงาน พัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ ประเด็นที่หนึ่งถ้าแอร์ไม่เย็นพัดลมไม่ทำงานดูตัวนี้นะครับ เพราะว่าดูจาก กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์ก็จะเห็นนะ ตัวนี้ นะแอร์ นะครับ ตัวที่สอง ตัวฝั่งนี้ แต่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อีกสองตัวนี้ควบคุมยังไงฮะ น่าจะเกี่ยวกับ ระบบแอร์นี่นะครับ นะ พวกนี้น่าจะเป็นชุดแอร์ ยกเว้นตัวนี้เป็นชุดแตร ครับ ก็ถ้าแอร์ไม่เย็นมาดูตรงนี้นะฮะ ถ้าคอมไม่ทำงานนะ แต่ส่วนของผมนะ มีรอยรั่ว ของน้ำมันหรือเขาเรียกน้ำยาแอร์นะครับ รั่วตรงนี้ ทำให้ ปัญหาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือปัญหาของผมเลยฮะ ตรงนี้จะเห็นเป็นฟองอากาศ ในตาแมวเนี่ย นะ ถ้าเมื่อไรที่แอร์ทำงานนะ น้ำยาตรงนี้มันจะเดินเต็มระบบนะ แต่ถ้าน้ำยาไม่เต็มระบบ นะ เนี่ยครับ จะมีฟองอากาศ เห็นได้ชัดเลยฮะ นี่คือน้ำยาไม่เต็มระบบนะครับ แอร์มันจะไม่ค่อยเย็นนะฮะ ถ้า น้ำยาแอร์ต่ำ ต่ำหรือหมดไปเลยนะฮะ แอร์จะไม่ทำงาน อาจจะคิดว่าแอร์เสียหรืออะไรฮะ ก็คือจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็คือน้ำยาแอร์ถ้าไม่มี นะ ตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์แรงดัน นะครับ มีหน้าที่ทำอะไร มีหน้าที่ไว้ ตัดต่อหน้าคลัตช์คอมนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำยาแอร์ ไม่มีไปหล่อเลี้ยงในคอมเพรสเซอร์นะ มันจะทำให้เกิดการสึกหรอ ของระบบภายในของคอมแอร์นะครับ มันก็จะสั่ง หยุด การทำงานคือหยุดการตัดต่อที่หน้าคลัตช์ คอมแอร์นะครับ นะ ถ้า ตัวนี้ นะ เรียกแผงคอยล์ร้อนที่อยู่ด้านหน้า อยู่หลังหม้อน้ำเนี่ยนะ ถ้าสมมติเจออากาศร้อนๆไปฮะ มันก็จะสั่งหยุดทำงานเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า น้ำยาในระบบแอร์ มันน้อยนะ มันต่ำ มันทำให้คอยล์ร้อน ทำงานหนักนะ เกิดความร้อนนะ มันไม่สามารถที่จะระบายความร้อนออกจากตัวคอมเพรสเซอร์ได้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างนะฮะ พัดลมฮะ พัดลมแอร์ ปกติแล้วนะ ถ้าความร้อนขึ้น สูงๆ พัดลมหม้อน้ำจะหมุนนะ ตัวนี้พัดลมหม้อน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้พัดลมแอร์ นะ เรา จะเช็คได้ยังไงว่าตัวไหนพัดลมตัวไหนนะ แต่ปกติแล้วถ้าสมมุติเราเปิดแอร์ มันจะทำงานพร้อมกันนะครับ เพื่อที่อะไร มันจะระบายความร้อน ให้กับ เครื่องและก็แผงของ คอมแอร์นะครับ แผงคอยล์ร้อน ให้มันเย็นตลอดนะครับ ถ้าใครมีอาการ คล้ายๆผมก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ ส่วนของผมสาเหตุก็เกิดจาก รอยรั่ว ของท่อแอร์นะครับ ครับผมก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ